สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการใช้งาน coolant นะครับ แล้วก็การเลือกใช้งานแต่ละประเภทในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ว่ามีปัจจัยใดบ้างที่เราจะสามารถเลือกใช้งาน coolant ได้อย่างเหมาะสม แล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ในหัวข้อหลักๆนะครับ เราจะคุยกันวันนี้มี สาม ปัจจัยด้วยกันนะครับ ก็คือการเลือกใช้งาน coolant ให้เหมาะสมกับงานนะครับ แล้วก็ coolant เนี่ยมีกี่แบบนะครับ กี่ประเภทนะครับ แล้วก็จะดูแลรักษาอย่างไรนะครับ สุดท้ายเราจะนำข้อมูลเหล่านี้เอาไปใช้งานแล้วเกิดประโยชน์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะครับ
แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องมีคำถามเลยว่าทำไมน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรและทำไมจะต้องใช้น้ำยาหล่อเย็นด้วยคะ
ประโยชน์ของน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ ปัจจัยด้วยกันนะครับ อย่างเช่นปัจจัยแรกนะครับ การ cooling หรือว่าการหล่อเย็นนะครับ ก็จะตรงตัวเลยนะฮะ
อืม
อย่างที่สองก็คือ การหล่อลื่นนะครับ หรือว่าการลดแรงตัดเฉือนในขณะที่ทำงานนะครับ ให้กับตัวชิ้นงานแล้วก็ cutting tool นะครับ อย่างที่สามก็คือการไล่เศษหรือว่าการระบายเศษนะครับ อย่างที่สี่เนี่ยเป็นการป้องกันการกัดกร่อนหรือว่าการเกิดสนิมนะครับ ที่บนผิวชิ้นงาน
ค่ะ ซึ่งในกระบวนการตัดกลึงวัสดุต่างๆเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็น material เช่นเหล็กคาร์บอนต่ำเองเหล็กไร้สนิมหรือว่าอะโลหะเนี่ยค่ะจุดประสงค์ที่สำคัญก็คือ การที่ได้ชิ้นงานที่ถูกต้องนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกขนาดนะคะขนาดของชิ้นงานความเรียบของของชิ้นงานแล้วก็ผิวของชิ้นงานนั่นเองค่ะแต่ทีนี้อยากทราบมากเลยค่ะว่า process เนี่ย process ไหนและน้ำมัน cutting ตัวไหนเนี่ยที่มันจะเหมาะสมกันหรือว่าจะต้อง แตกต่างกันยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะตัวช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
เราก็จะมี process หลากหลายนะครับในการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ผมพูดถึง process หลักๆ ที่เรามีการทำงานอยู่ทุกวันนะครับ ก็จะมีการ milling turning งาน tapping งาน reaming งาน gearing แล้วก็งาน
อืม
drilling และสุดท้ายเนี่ยมักจะเจองาน grinding นะครับ หลักๆเนี่ยเราจะใช้งานกลุ่มของ coolant หรือว่ากลุ่มที่ผสมน้ำเนี่ยกับงาน milling turning แล้วก็ tapping แล้วก็ grinding เนี่ยเป็นหลักนะครับส่วนงานที่ใช้น้ำมันเนี่ยก็มักจะใช้งานเกี่ยวกับงานทำ gearing นะครับหรือว่างาน hop แล้วก็งาน reaming หรือว่างาน drilling ด้วยนะครับ เดี๋ยวถัดไปเนี่ยเราจะลงลึกเกี่ยวกับรายละเอียดเนี่ยให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะฮะว่าเราจะเลือกใช้งานอย่างไรนะครับกับ coolant ชนิดไหน
ค่ะ ในส่วนของ cooling system เองนะคะหรือว่ารูปแบบในการ cooling ก็จะแบ่งง่ายๆออกเป็นสามแบบเองค่ะแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นของการ dry cut หรือว่าการใช้ระบบลมในการไล่เศษหรือระบายความร้อนนะคะ ในส่วนของ oil mist เนี่ยจะใช้ฉีดละอองน้ำมันนะคะพร้อมกับลมเพื่อเป็นการระบายความร้อนเช่นกันค่ะและในส่วนสุดท้ายเนี่ยนะคะ wet cut เนี่ยจะเป็นกลุ่มของ neat oil น้ำมันล้วนหรือว่า coolant ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนั่นเองค่ะ แต่ในส่วนปัจจัยสำคัญในการใช้ coolant เองเนี่ยจะมีเป็นประเภทไหนบ้างเลยคะ
จะมีปัจจัยหลักนะครับอยู่ สี่ ตัวด้วยกันนะครับที่ เราจะต้องรู้แล้วก็เราต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับเกี่ยวกับงานเนี่ยอย่างแรกก็คือ เราจะเลือกใช้ cutting fluid ตัวไหนให้เหมาะสมกับงานนะครับอย่างที่สองก็คือเครื่องจักรของเราเนี่ยเป็นเครื่องจักรประเภทไหนนะครับแล้วก็ สามารถใช้งานกับ coolant ได้ไหมหรือว่าต้องเลือกใช้กับน้ำมันอย่างเดียวนะครับอย่างที่สามก็คือลักษณะของชิ้นงานหรือว่าลักษณะของการทำงานรวมไปถึง process งานนะครับว่าเป็น process งานแบบไหน นะครับสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการดูแลรักษานะครับตัว cutting fluid หรือว่าตัวน้ำมันเนี่ยครับว่าเราจะดูแลรักษาแล้วก็ตรวจสอบอย่างไรให้เหมาะสมนะครับเพื่อที่จะสามารถให้ตัว cutting fluid เนี่ยมีอายุยืนยาวหรือว่าถึงตัว lifetime ที่เราตั้งไว้นะครับ
โอเคค่ะ เราก็จะมาดูในส่วนของ type ของ coolant หรือว่า cutting oil กันเลยนะคะ ซึ่ง cutting oil เองเนี่ยจะมีประมาณแยกออกเป็น สอง ประเภทแล้วกันค่ะ ในส่วนของ base oil นะคะ หรือว่า neat oil นั่นเอง หรือว่า water base นะคะ ในส่วนของในกลุ่มที่ชื่อว่า soluble oil semi synthetic แล้วก็ synthetic นะคะ ซึ่งในแต่ละส่วนผสมหรือว่า additive เองเนี่ยจะมีความแตกต่างกันทั้ง สี่ ประเภทเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันทีประเภททีละประเภทเลย เริ่มกันที่ neat oil ค่ะ ซึ่งในของ neat oil นั่นเองนะคะ หรือว่าน้ำมันล้วนเนี่ยจะมีส่วนผสมหรือว่า additive ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น base oil แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่เหลือจะเป็นในส่วนของ additive นะคะ ซึ่ง neat oil เนี่ยจะมีความที่หล่อลื่นได้สูงนะคะ ป้องกันการ melt ที่ติดกับชิ้นงานได้นั่นเองนะคะ ในกลุ่มต่อไปเนี่ยจะเป็นของ water base นะคะ ในตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม แบบนั่นเอง หรือว่าจะเรียกว่า soluble oil ตัวแรกนะคะ soluble oil เนี่ยก็จะมี base oil เป็นส่วนผสมหลักเหมือนกันค่ะ ซึ่งจะเป็นการหล่อลื่นที่ดีนะคะ ส่วน semi synthetic เนี่ยก็จะมีการเป็น water base เสริมเข้ามาเพิ่มนะคะ ตัวนี้จะ ทำประสิทธิภาพเพิ่มความระบายความร้อนได้ ในตัวสุดท้ายเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของ synthetic นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะไม่มี base oil ที่เป็นส่วนผสมของ additive นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ water base เป็นหลักนะคะ แล้วก็เป็น additive ซึ่งตัวนี้จะระบายความร้อนแล้วก็ทนต่อการเน่าเสียค่ะ
เรามาพูดถึงแอปพลิเคชันนะครับในการทำงานที่เราพบเจอกันบ่อยๆนะครับก็จะมีตัวอย่างเช่นงาน drilling นะครับ grinding machining นะครับ tapping แล้วก็ reaming รวมไปถึงงาน gearing นะครับจะมี สอง ปัจจัยหลักๆก็คืออย่างที่เราเห็นสีฟ้ากับสีส้มนะครับสีฟ้าเนี่ยแทนที่การ cooling นะครับส่วนสีส้มเนี่ยก็จะแทนที่การ หล่อลื่นหรือว่า lubricity นะครับจะเห็นได้ว่าอย่างเช่นงาน grinding เนี่ยก็จะต้องการการหล่อเย็นนะครับที่สูงมากนะครับเพราะว่างานมีความร้อนนะครับหรือว่างาน gearing เนี่ยก็จะต้องการการหล่อลื่นที่ดีมากนะครับแต่ว่าไม่ต้องเน้นการหล่อเย็นที่ดีมากก็ได้นะครับ เราจะเลือกใช้ coolant ให้เหมาะกับงานเหล่านี้นะครับแล้วก็จะดูภาพนี้เป็นหลักนะครับ
ค่ะ ทีนี้เราจะ
ถัดมานะฮะจะเป็นตัวอย่างของ งาน
งาน cast iron นะคะ ทีนี้เราจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับ cast iron ก็ยังไงพี่โตฝากเล่าด้วยค่ะ
โอเค ตัวอย่างนี้นะครับจะเป็นงานเหล็กหล่อนะครับหรือว่า cast iron นะครับที่มักจะมีปัญหามากๆนะครับที่เราเจอกันในลายอุตสาหกรรมนะครับ เราก็จะเลือกใช้เป็น fully synthetic นะครับซึ่งจะเป็น coolant รุ่นใหม่ของเราเลยนะฮะข้อดีของตัวนี้เนี่ยครับจะมีการหล่อลื่นที่ค่อนข้างดีนะครับทำให้ tool life เนี่ยของอายุการงานของ cutting tool เนี่ยค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นเคมีที่น้อยนะครับมีฟองที่น้อยเช่นกันนะครับรวมไปถึงการเพิ่มอายุการใช้งานของตัว coolant เนี่ยให้ได้ทำงานได้เป็นเวลานานนะครับหมิว
ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูเกี่ยวกับปัญหานะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัว coolant ของเรานั่นเองค่ะ ดูจากภาพเลยนะคะ หลักๆแล้วเนี่ย ภาพ Tramp oil นั่นเองค่ะ Tramp oil มันจะเป็นน้ำมันนะคะ ที่ลอยอยู่บนผิว coolant เนี่ย จะทำให้ตัว coolant เองเนี่ยเน่าเสียได้เร็วขึ้น เพราะว่ามันเป็นอาหารหลักนะคะของแบคทีเรียเลยค่ะ ซึ่งเราก็จะมาดูในส่วนของ maintain กันนะคะ ซึ่ง maintain เนี่ยเราจะพูดถึงการดูแลรักษาน้ำมันหล่อเย็นนะคะ ซึ่งเราจะดูที่ปัญหาและก็การแก้ไขปัญหา แล้วก็เครื่องนะคะ เครื่องมือที่จะช่วยในการบำรุงรักษาอายุการใช้งานนั่นเองค่ะ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพวก Tramp oil นะคะ แล้วก็ในส่วนไหนบ้างคะ
ส่วนของการเน่าเสียนะครับที่เกิดจาก
อืม
coolant นะครับก็จะมีหลากหลายปัญหาอย่างเช่นความเหมาะสมของเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นเนี่ยเราใช้งานได้ไม่ดีพอนะครับหรือว่าเราไม่สามารถควบคุมความเข้มข้นได้อย่างพอดีนะครับแล้วก็สม่ำเสมอ
อืม ค่ะ ทำให้การเปลี่ยนแปลงน้ำมันหล่อเย็นบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้มีคอสในส่วนนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยการแก้ไขปัญหานะคะของน้ำมันหล่อเย็นเลยเนี่ยก็คือการดูแลในส่วนของเครื่องจักรนะคะทำให้ตัวแท้งของมันเนี่ยหรือน้ำมันหล่อเย็นเนี่ยทำให้หมุนเวียนอยู่เป็นประจำนะคะอย่างเช่นวันหยุดเองเนี่ยเราก็ควรที่จะหมุนเวียนตัวแท้งของมันเนี่ยให้มีการออกซิเจนหรือว่า เป็นการรันเครื่องอย่างเงี้ยค่ะทำให้ยืดอายุการใช้งานรวมถึงการตรวจสอบค่าความเข้มข้นและค่า พี เอช อย่างเป็นประจำด้วยค่ะ แล้วก็การเลือกประเภทของน้ำมันหล่อเย็นเนี่ยก็ควรจะเลือกให้เหมาะสมนะคะกับการใช้งานค่ะ และสุดท้ายเนี่ยค่ะ การดูแลรักษาเนี่ยด้วยเครื่องค่ะ เครื่อง Oil Skimmer เอง ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยจะสามารถดูดในส่วนของพวก Tramp oil หรือว่าน้ำมันลอยอยู่บน coolant ได้นั่นเองนะคะ จะช่วยทำให้ยืดอายุการใช้งานของ coolant ได้นานขึ้นอีกค่ะ
เห็นไหมครับจากข้อมูลเหล่านี้ เราสามารถนำข้อมูลต่างๆหรือว่าการเลือกใช้หรือการพิจารณาเนี่ยไปปรับใช้ในงานของเราได้นะครับวันนี้มันมีหัวข้ออะไรบ้างนะครับที่เราได้รับประโยชน์นะครับอย่างแรกเนี่ยเราได้รู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
ลักษณะของการหล่อเย็นแล้วก็แล้วก็
อืม
cooling system นะครับว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ
ค่ะ รวมถึง type ต่างๆของ Cutting Fluid นะคะ เราจะได้รู้ทั้งหมดแล้วนะคะ เกี่ยวกับ Cutting Fluid ว่ามี type ไหนบ้างเองค่ะ
แล้วก็ guideline เกี่ยวกับการเลือกใช้ coolant แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นเนี่ยที่เหมาะสมกับงานแต่ละชนิดนะครับ
และสุดท้ายเลยเนี่ยปัญหาที่ทำให้น้ำมัน coolant เน่าเร็วเนี่ยเราก็รู้ถึงปัญหาและวิธีการแก้ไขปัญหาและบำรุงรักษาของมันค่ะ
หากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งาน coolant นะครับหรือว่าพบปัญหาหรือว่าต้องการปรับปรุงต่างๆเนี่ยก็สามารถแจ้งกับทีม Factory Max เราได้นะครับเราก็จะส่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปพบท่านแล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหาทางหน้างานนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ